พี่น้องที่รักในพระคริสต์เจ้า เนื่องจากว่าหนังสือคำสอนที่พระศาสนาจักรที่เขียน ให้พวกเราได้อ่าน หลังจากมีการฟื้นฟู มีการดัดแปลง มีการเพิ่มเติมข้อความเพื่อให้เราได้เข้าใจถึงพระเป็นเจ้า เข้าใจถึงชีวิตของเราเนี่ย ก็ใช้เวลานานพอสมควร และในที่สุดก็ มีการประชุมซีโนด แล้วก็ในแล้วก็ออกหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าคำสอน คาทอลิก ซึ่งพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สอง ได้มอบคำสอนเล่มนี้ ให้แก่พระศาสนาจักรพวกเรา เป็นของขวัญนะครับ แล้วก็พ่อก็อยากจะใช้หนังสือเล่มนี้มาฟื้นฟูความเชื่อของพี่น้องของเรา เป็นเป็นช่วงเป็นช่วงไป แม้ว่าพี่น้องอาจจะรู้บางอย่างแล้ว แต่บางอย่างก็เราอาจจะลืมไปก็ได้ ฉะนั้นให้ตามพ่อมาในวันนี้ ภาคที่หนึ่งของหนังสือคำสอนนะครับ คือความเชื่อคริสตัง บทข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้า ก็มีคำถามว่าใครสร้างเรามา คำตอบก็คือพระเจ้าทรงสร้างเรามา ชัดไหมครับ เราไม่ได้เกิดเอง ไม่ได้เกิดทำบุญเพราะมีกรรม แต่เราเกิดเพราะความรักของพระเป็นเจ้า ให้แก่เรา ข้อที่สอง พระเป็นเจ้าทรงเป็นใคร พระเป็นเจ้าเป็นพระผู้สูงสุด พระองค์เป็นจิตล้วน พระองค์มีความครบครันอย่างหาที่สุดไม่ได้ พระองค์ทรงเป็นพระผู้สร้างที่น่ารักของสรรพสิ่ง และทรงเป็นเจ้านายสูงสุดของสวรรค์ และแผ่นดิน ทำไมพระเป็นเจ้าจึงสร้างเรามา คำตอบก็คือ พระเป็นเจ้าทรงสร้างเรามา เพื่อแสดงให้เห็นถึงความดีของพระองค์ เพราะพระองค์รักเรา และพระองค์ต้องการแบ่งปันชีวิตของพระองค์ และความสุข ที่ไม่มีสิ้นสุดของพระองค์นั้น พระองค์ต้องการจะแบ่งปันกับเรา จึงได้สร้างเรามา ข้อที่สี่ เราต้องทำอะไรเพื่อจะได้รับความสุขในสวรรค์ และเพื่อจะได้ความสุขในสวรรค์ เพราะสวรรค์เป็นที่อยู่ของพระเป็นเจ้าและมีพระเป็นเจ้า เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะไปอยู่ จะได้รับความสุขในสวรรค์นั้นเราก็ต้องในเวลานี้เราต้องรู้จักรัก ต้องรู้จักพระเป็นเจ้าก่อน รักพระองค์ และรับใช้พระองค์ ในโลกนี้เสียก่อน เรามีเวลา เราได้รับพระหฤทัยสถานมาเป็นคริสตชนแล้วเนี่ย ก็ขอให้เราต่อยอด ชีวิตคริสตชนของเราต่อไปทุกๆวัน ด้วยการบำรุงชีวิตของเราด้วยคำภาวนา ด้วยการรับศีลศักดิ์สิทธิ์ ข้อที่ห้า เราจะเรียนรู้ที่จะรู้จักรักและรับใช้พระเป็นเจ้าได้จากใคร พี่น้องครับ เวลาที่เรายังเป็นเด็ก เราก็มีครูคำสอนหรือมีพ่อแม่ช่วยสอน หรือมีคุณพ่อหรือมีซิสเตอร์ช่วยสอน เราก็เลยเริ่มรู้จักพระเป็นเจ้าเริ่ม เริ่มรู้ว่าจะรักพระองค์อย่างไร รู้ที่จะรับใช้พระเจ้าได้อย่างไร เราเรียนเพราะว่า เรารู้เพราะว่าองค์พระเยซูเจ้าได้ไขแสดงให้เราได้เห็นในพระคัมภีร์ใช่ไหมครับ แล้วก็มาสอนเราทางพระศาสนาจักร ข้อที่หก เราจะเรียนรู้ข้อความจริงที่สำคัญที่สุด ที่พระเยซูคริสต์เจ้าทรงสอนผ่านทางพระศาสนาจักรคาทอลิกได้ที่ไหน มีบางคนถามว่าจะเรียนคำสอนได้ที่ไหน เราจะพบข้อความจริงที่สำคัญที่สุด ที่พระเยซูเจ้าทรงสอนโดยผ่านทางพระศาสนาจักรคาทอลิก โดย ฟังและนำมาปฏิบัติก็คือบทข้าพเจ้าเชื่อถึงพระเป็นเจ้า ของบรรดาพระสาวก เราจึงเข้าใจว่า พระเยซูเจ้ายังอยู่ในพระศาสนาจักร และพระองค์ รักพระศาสนาจักร ก็อยากจะให้เรา ได้เข้าใจ เพราะพระศาสนาจักรนั้นไม่ใช่ใครอื่น พระศาสนาจักร สันตะปาจนปอนสันตะปาเปาโลที่หกบอกว่า พระศาสนาจักรก็คือพวกเราแต่ละคนนั่นแหละ ที่มารวมกันเป็นหนึ่งเดียว แล้วเราก็ เป็น พระศาสนาจักร เป็นพระกายทิพย์ของพระเยซูเจ้า และมีพระเยซูเจ้าเป็นศีรษะ ดังนั้นพี่น้องครับ การเรียนคำสอนเพื่อให้เราเข้าใจถึงพระเป็นเจ้า จึงต้องมีการ รื้อฟื้น มีการ เตือนกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อให้พวกเราไม่ลืมสิ่งที่พวกเราได้เรียนมา เพื่อเราจะได้ปฏิบัติให้ถูกต้อง และเพื่อเราจะได้มีชีวิตนิรันดรที่เริ่มต้นจากเวลานี้นะครับ ขอพระพุทธเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านครับ